สวัสดีครับ SHORT on Site วันนี้จะพาทุกคนมาเกาะติดบรรยากาศการเปิดให้บริการโครงการระดับเมกะโปรเจกต์อย่าง One Bangkok หนึ่งในโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีทั้งอาคารสำนักงาน โรงแรมหรู ที่พักอาศัยและศูนย์การค้า จากความร่วมมือกันระหว่างบริษัท ที ซี ซี Assets และ FrasersProperty ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่น่าตื่นเต้นสำหรับหลายๆคนที่เฝ้าติดตามโครงการนี้กันมายาวนานเลยทีเดียว เพราะในที่สุดณวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ทาง One Bangkok เขาก็ได้เปิดให้บริการเป็นบางส่วนแบบ Soft Opening กันแล้ว โดยอาคารขนาดใหญ่ที่เปิดเป็นลำดับแรกเลย ก็คืออาคาร Tower โฟร์ หนึ่งในตึกออฟฟิศที่สูงที่สุดในโครงการเลยนั่นเองครับ นอกจากตัวอาคารสำนักงานแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเปิดให้ใช้ทางเดินเชื่อมต่อชั้นใต้ดิน ที่เชื่อมตรงจากภายในสถานีลุมพินีของรถไฟฟ้า MRT เข้าสู่พื้นที่ศูนย์การค้าใต้ดินของ One Bangkok ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีร้านค้ามาเปิดให้บริการกันบ้างแล้ว แต่ในช่วงไม่กี่วันแรกก็อาจจะยังไม่คึกคักมากเท่าไหร่นะครับ และนอกเหนือจากที่ผมพูดถึงไปเนี่ย ในตอนนี้อาคารหลักอื่นๆอีกหลายอาคาร รวมทั้งลานขนาดใหญ่ใจกลางโครงการอย่าง Civic Plaza ตรงจุดนี้ ก็ยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้างและเก็บรายละเอียดกันอยู่ ซึ่งก็จะทยอยเปิดให้บริการกันต่อไป แต่จากในพื้นที่ที่เปิดให้บริการแล้วอย่างจุดนี้เนี่ย เราก็สามารถมองเห็นทิวทัศน์ภาพรวมได้เกือบทั่วโครงการอยู่ครับ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่าตอนนี้หลายอาคารเขาก็สร้างกันไปจนเกือบจะเสร็จหมดแล้ว ที่ยังเหลือให้ทุกคนเฝ้าลุ้นเฝ้ารอกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็มีแค่เฟสสุดท้ายที่รวมไปถึงอาคาร SignatureTower ตึกหลักที่สูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ซึ่งก็คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในเร็วๆนี้ แล้วก็มีกำหนดเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในราวๆปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่รอชมรีวิวแบบเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้บรรดาร้านค้าต่างๆ เขาเริ่มคึกคัก มีสีสันขึ้นอีกสักนิดนึง แล้วผมจะพาทุกคนกลับมาติดตามชมกันอีกครั้งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับยังไงชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ